กดตรงนี้ กดขึ้นต้องไปอย่างนี้ ใช่ อ่ะ กดอีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะ ทีนี้หนูเหยียบ อ่ะ ปล่อย อะไรพ่อถอยหลัง ถอยหลังให้ป๊าดูหน่อย
ไม่เป็น
เปิดอันไหนลูก
เปิดไม่เป็น
นี่ไง ดึงขึ้นไง ดึงอันนี้ขึ้น ดึงขึ้น เปิดประตู กดลงไปเวลาปิด ใช่ แล้วถอยหลังทำไงครับ ถอยหลังทำยังไง เหยียบตรงไหน เหยียบนี่เหรอ โอเค เดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าทำไง ใช่ กดสีดำลูก กดสีดำ แล้วก็เหยียบ เหยียบนิดหน่อยนะ เหยียบแล้วก็ปล่อยนะ เดี๋ยวมันเดิน อ๋อ สีดำต้องกดเพิ่มอีกหน่อยน้องพอ กดปุ่มสีดำอีกทีนึง กดตรงนี้ กดขึ้นต้องไปอย่างนี้ ใช่ อ่ะ กดอีกทีนึง โอเค อ่ะ ทีนี้หนูเหยียบ อ่ะ ปล่อยลูกหลัง ตอนนี้มันปีนอยู่ลูก ใช่ ตอนนี้มันปีนต้นไม้ มันปีนอยู่ พอถอยหลังหน่อย ไปอีก ถอยไปอีก เหยียบอีก เหยียบอีก โอเค โอเค หยุด โอ้ย ชนจักรยาน พอกดดู แล้วถอยหลังทำไงครับ น้องพอถอยหลังทำไง ถอยหลังต้องกดอันไหน ใช่ สีดำ กดแล้วก็เหยียบ เท้าเหยียบคันเร่ง จับพวงมาลัยด้วย โอเค เดินหน้าทำไงครับ แล้วก็เท้าเหยียบ จับพวงมาลัยด้วย แล้วมีเลี้ยวไหม ต้องเลี้ยวไหม เลี้ยวทำไง เลี้ยวไปเลี้ยวมา หมุนพวงมาลัยลูก หมุน โอเค แล้วก็เท้าเหยียบ ใช่ ขึ้นสะพานเลยนะน้องพอ เอาไหม จับแน่นๆนะ จับพวงมาลัยแน่นๆนะ แบตมันใกล้หมดนะเนี่ย มันเอื่อยแล้ว ขอเหยียบเยอะๆ เหยียบเยอะๆ